ดีทุกๆคนบรรยากาศตอนเศร้านะตอนหาโมงเศร้าทุกคนหนึ่งข่าวหนึ่งนำหักกระซุกเนาะมาเบิ่งน้ำหมอกตกทุกคนเอ้ยมันนี่น้ำหมอกตกบ่แห้งอัญหมือเมื่อวานมือซื่อนี่น้ำหมอกตกแหง้หกกแหงเลยทุกคน มันนี้ยังไม่ดีก็สิได้เกี่ยวเขาอีกเลยเนาะทุกคนเอ้ยเด้เกี่ยวเขาอีกแล้วข่าวซุกเรืองเลยทุกคนเอ้ยข่าวซุกเรืองหลายแล้วาบรรยากาศน้ำหมอกตกบ่หรือควัน ควันกระจุดที่เหนื่อบ่กคนคือว่าควันคิ้วมาแทะควันน้ำหมอกตกบาเมนนสนะบรรยากาศตอนเศร้าประมาณหาโมงที่เขาหกโมงแล้วทุกคน สุกเลืองเลวทุกคนเ้ยเกี่ยวเขาอีกแล้วมันเนี้ไก่ที่เริ่มซุกร้ายแล้วทุกคนเลยเขา โจดขี้เห่อทุกคนเลยคมเมนต์น้ำหมองซีนหนาวเย็นๆแล้วทุกคนเลยเริ่มหนาวเขาแล้วเริ่มหนาวแล้ว ทุกคนเขางามลายล่มทุกคนเอ,อ้ยโหเขา่าบางหนาวแตกเลยหนาวแห้งโอ,อ้ง บรรยากาศตามถุงนาของเมลี่ทุกคนเพราะว่าเขางามนี้ทุกคนเอยเป็นโงนขึ้นนะตัวนี้ยังบได้แก่บไดาเนาะยังบอดชุกเหลืองยังเขียวๆอยู่ปีนหนีเขานาบังามาทุกคนไห้นี่คือไห้ที่ห่าเกี่ยวแล้วเนาะทุกคนที่ว่ามันสุกก่อนเ่าดำก่อนหมูเลยไห้อยู่ทางขี่ปูป้ามาบึงนองปาทุกคน น้องปาลาเมลีที่จริงมีได้ปลาทุกคนแต่ว่ามันเป็นสะใหญ่โพดมันก็เลยเอามัน่อยได้เนาะปลาปีนี้เมลีปล่อยประมาณสิบทงสิบกว่าทงได้เลยเนาะค่อ,อยลูกปลาลงไปสิบกว่าทงได้แหละอันนี้คอกคอกกอไก่ขขไก่เนาะ ก็น้องไม้ป้าพักเกษตรทุกคนเลยขักเลยแต่บบมีใคยกินเนาะพัดเผ็ดได้เนาะทุกคนพับผักเกษตร อ้ยหนาวเย็นเย็นเหลาสชมบรรยากาศตอนเฝ้าคนต้อยคนละไม่มีอยู่กคนทังพี่เป็นหน้าให้น้องเนาะทังพี่ ว้าลมมาหนาวเดยทุกคนเลยบรรยากาศมีก้อนอไหมเนอะน้ำดีๆน้ำนั่นก็พอได้กินเนาะยามแรงก็พอได้แกงทุกคนเลยพอา่ได้ไปซื้อเป็ดก็มีเนาะเป็ดมีอยู่ประมาณสอง สีหาโตสีหาโตทุกคนเลยเป็ดมมลีเลียงยังบ่ได้นาะเดะเริ่มออกเลยทุกคนเลยอุ้แลนวนะครับกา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 บโอ้บินได้มันบินลงน้ำเลยทุกคนกาบมันบ่ได้เดินไหนเนี่ยมันเพิ่งบินก่อนเรา ขยักต้มเป็ดกัะลงไปเอาอยู่ทั้งน้ำเละทุกคนกวา่าจะจับมันได้ไปอีกแล้วตอนนี้ยังบินไกลทุกคน,กคนจับมันอะไรเนาะก็เป็ด การยงมเศร้าแดดเริ่มออกแล้วทุกคนไปแดดสองสองมาแล้วเาไปสมายเขา ปาคิดเียบเงียบอยู่ทุกคนเลยแดดออกละตอนนี้แดดออกแล้วอยู่บรรยากาศตอนเ้าราทุกคนเลย หมังนยาเต็มเลยทุกคน บรยากาศตอนเศร้ากะเว็นกำลังขึ้นทุกคนแดดกำลังสองสองมาอ่อนอ่อนนนึง แจกออกแลยทุกคนเลย